กู้เบ็ดรอบเช้าครับ เมื่อคืน ไม่เจอปลาม้าเลย เจอกระเบนกับ ปลากระแห แล้วก็ได้ตะโกกที่โดนตัวอะไรไม่รู้ครับ กัดสะเละเลย เดี๋ยวดูรอบ รอบเช้าครับ จะได้ไหม ปลาม้าที่ตามหา ถ้าวันนี้ยังไม่เจอปลาม้าครั้งหน้าคงต้อง ย้ายครับ ย้ายหมาย แต่วันนี้รู้สึกว่าเบ็ดผม ทำไมมันเอียง มันเฉียงขึ้น ส่วนน้ำ ปกติมันจะต้องย้อยโค้งออกไปข้างหลังตามน้ำ เคยโดนดึงแบบนี้ครับ เป็นราหู ราหูมันมากินปลาที่เบ็ด แล้วมันก็ติดเบ็ดผม แล้วมันก็ลากเบ็ดผมไปซะ จากอยู่ข้างนอกมันลากเข้าริมฝั่งไปเลย แล้วก็ไปพันกันอยู่ริมฝั่ง อ้าว มีตัวครับ มีตัวครับ อันนี้ อันนี้ ปลาปลาดีซะด้วย แล้วขึ้นไปเลี้ยง ปลาหนวดพามครับ ติดไม่ลึกด้วย ไอ้ตัวนี้ต้องค่อยๆประคองครับ นี่ หนวดพาม เดี๋ยวรีบต้องรีบแช่ครับ เดี๋ยวมันตาย ไอ้ตัวนี้ตายไวมาก ขอสลับออกซิเจน ให้หนวดพามด้วย ไอ้ตัวนี้ตายง่ายมาก ขนาดติดแหนะครับ ผมประคองเต็มที่เลยค่อยๆแกะไม่ไม่เอาขึ้นฝั่งด้วย แกะในน้ำเลย ค่อยๆแกะค่อยๆแกะ แล้วก็ใส่ถัง มันยังตาย เป็นอะไรที่ เอาไปขึ้นไปเลี้ยงนี่คือยากมาก ตัวนี้ก็รอลุ้นดูครับว่ามัน มันจะรอดไหม อันนี้ อันนี้ล่อนๆ อะไรครับเนี่ย โอ้โห มาอีกแล้ว ผีหอยมากินเบ็ด โอ้โห อันนี้ลูกปลายังอยู่ครับ ไม่กิน แปลกมาก สงสัยวันนี้ ปลาม้าย้ายถิ่นหมดแล้ว สรุป รอบนี้ได้หนึ่งตัว คือปลาหนวดพราม กูเบ็ดครับ อีกหนึ่งรอบ ลุ้นครับว่ารอบนี้เราจะได้ปลาม้ากันไหม เมื่อเช้าแห้วครับ ไม่เจอปลาม้าเลย ได้หนวดพรามไปตัว ใส่ตู้ไว้ไม่ตายครับ แต่ต้องรอลุ้นอีกสักสองสามวันดูว่ามันจะ มันจะกลับมาปกติไหม อันแรกมาแล้วครับ <laughs> ถุงกินเบ็ดอีกแล้ว อันนี้เบ็ดเปล่าครับไม่มีเหยื่อ ถุงลอยมาติดเองเฉยๆอันนี้มีตัวครับ อันนี้มีตัวครับ มีครับ ปลา โอ้โห นี่ ไอตัวนี้ครับนี่ ปลาอุก ตัวรักกินเหยื่อ เดี๋ยวปล่อยไปครับ ไอตัวนี้ชอบมันลักเหยื่อครับ ตอดเหยื่อจนหมดเกลี้ยง มีตัวครับ มีตัวครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว ตัวนี้ปลากดครับ กดขาว อีกหนึ่งตัว นี่ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นปลากดเหลืองครับ ไม่ใช่กดขาว ปล่อยไปครับตัวนี้ ตัวเล็กไปหน่อย อันนี้ อันนี้หนักๆครับ อันนี้หนักๆครับ มีตัวครับ มีตัวครับ ปลาหรือหิน หรืออะไร นั่นไง อื้อหือ กินดีจริงๆ ดึงตึงๆกันนึกว่าตัวใหญ่ หินกินเบ็ด สรุปครับ ได้สองตัวครับรอบนี้ มาลุ้นกันต่อรอบบ่ายครับ เรายังตามหาปลาม้ากันต่อ เป้าหมายของเราคือปลาม้า แต่ยังไม่เจอเลยครับ อันนี้มีตัวครับ มีตัวครับ มาลุ้นครับปลาอะไร อื้อหือ ตะโกกอีกแล้ว ตรงนี้นี่มันดงตะโกกจริงๆ โอ้โห หน้าตกหน้าดินครับ ตะโกกเยอะขนาดนี้ เอ๊ะ ปล่อยเลยครับ ตอนตั้งใจมาตกหน้าดิน ตะกร้อหน้าดินมันก็ไม่ค่อยจะกิน แต่พอมาหาปลาม้านี่ก็มาแย่งกินจังเลย ว่าจะหาถุงมือมาด้วยก็ลืมทุกทีครับโหมาแล้วครับ มาแล้วครับ ปลาม้าที่เราตามหา มาแล้ว โอ้โห นี่ ไซส์น่ารักเชียว เดี๋ยว ปลดปลดเบ็ดกันครับ ครีมไปไหนก็ไม่รู้ เออเจอแล้วครับ โอ้โห แล้วกลืนซะด้วย ต้องค่อยๆแกะครับเดี๋ยวตาย ตัวเล็กด้วย ปล่อยไปก่อนครับตัวนี้ คือลงลงยันกระเพาะเลยครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยว ตัดสายให้ออกทางเหงือกดีกว่า อืม นี่ ไปครับ ลอยเลยครับเดี๋ยวสักพักก็ฟื้น เอามาที่ตามหาไม่แห้วแล้วครับ โอ้โหแต่ตัว น่ารักเหลือเกิน เอามีตัวอีกแล้วครับมีตัวอีกแล้วครับ นี่นี่นี่ ดึงสายเบ็ดยืดยืด อืมไออุก นี่ ไอตัวแสบ นี่ ตัวอุกตัวแสบชอบมา แอบกินกุ้งผม มีตัวอีกแล้วครับ มาลุ้นครับปลาอะไร ดึงยืดยืดอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ ไอ้อุกอีกแล้ว มาถล่มเบ็ดผมแล้วครับ นี่ตัวแสบ ตัวรักกินกุ้ง เรียบร้อยครับ มากู้อีกทีอีกหนึ่งรอบสุดท้ายครับคือช่วงเย็นๆมาลุ้นกันต่ออีกรอบหนึ่ง กู้เบ็ดรอบสุดท้ายครับ <coughs> รอบนี้เราก็จะเก็บเบ็ดขึ้นเลยครับ เตรียมกรรไกร ก็ลุ้นไปด้วยครับว่ารอบสุดท้ายเรายังจะเจอปลาม้าไหม แต่เขาก็ถือว่าสำเร็จ <laughs> แต่เอาไปกินไม่ได้ครับ มันเล็กเกิน อาทิตย์ที่แล้วลง รอบแรก ได้ปลาม้าตัวใหญ่เลยครับ มาอาทิตย์นี้หายไปเลย รอบหน้าต้องย้ายหมายแล้วครับ เดี๋ยวต้องหาหมายใหม่ อันนี้ตึงๆครับตึงๆครับ สายตึงๆมีหรือเปล่า อ้าว มาครับมาครับ นี่ ปลาม้าครับ ไซส์นี้ต้องทอดแดดเดียวครับอร่อย กลืนเบ็ดซัดด้วย สำเร็จสำเร็จ ได้ทอดครับ ลักษณะเพิ่งกินเลยครับเนี่ย กุ้งยังคา คาคออยู่เลย มาแล้วหนึ่งตัว ไซส์เล็กไปหน่อย แต่ก็กำลังกินครับถ้าเอาไปทำแดดเดียวต้องเนี่ยไซส์ขนาดนี้กำลังอร่อย นึกว่าจะแห้ว แต่ใหญ่ๆหายไปไหนหมด เจอแต่ตัวเล็ก สรุป รอบนี้ได้ปลาม้ามาหนึ่งตัวครับ เก็บเบ็ดก่อน นี่ ไซส์ไซส์นี้ต้องทำแดดเดียว ครับ เดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวผมเก็บสายเบ็ดก่อน